เป็นคนรักปลอมๆกับเจ้าหญิงอเล็กเซียมาได้สองสัปดาห์แล้ว หลังเลิกเรียนต้องใช้เวลาอยู่กันสองคน อเล็กเซียที่ปกติปั้นหน้าทำตัวเพอร์เฟคต่อหน้าผมก็คุยกันอย่างเปิดเผย วันนี้ก็ดำเนินต่อไป แต่เมื่อไรก็ไม่รู้ ผมก็คิดกับอเล็กเซียว่า ไม่ได้ชื่นชอบเชี่ยอะไรนี่เลยวะ เฮ้ย ทำไมชุดฝึกผมลายมันพิลึกยังไงล่ะ เหมาะจังนะโปจิ อุ๊ย เน่โปจิ ฉันคอแห้งแล้วล่ะ ไปหาอะไรมาให้ฉันดื่มหน่อยสิ ผมน่ะไม่ใช่ม้าใช้ ไปซื้อเองสิ เอานี่ เก็บไปซะ น้ำแรมาแล้วครับ สะดวกดีไม่เลวนะเนี่ย ความสัมพันธ์อย่างเงี้ย บ้าจริง ร่างกายขยับไปเพราะเงิน ให้ตายสิ ต่างกับครูเซนอนที่เป็นผู้ใหญ่ซะจริง เป็นคู่แข่งเลยนึกว่าจะมาสกัดขา แต่กลับถูกปฏิบัติเป็นปกติดีออก นั้นล่ะที่น่าโมโห ฝีดาบก็นิดหน่อยทำเป็นเก๊ก ฝีมือดาบครูเซนอนก็ดีจริงหรอก แต่อเล็กเซียเองก็แข็งแกร่งไม่ใช่อย่างนั้นหรอ เป็นชุดขาวคงไม่เข้าใจหรอก ฉันเองก็ทุ่มเทความพยายามมาตั้งเยอะ แม้จะคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งแล้ว แต่ฉันน่ะมันไม่มีพรสวรรค์ หากไม่มีพรสวรรค์แล้ว อย่างท่านพี่ไอริสก็ยิ่งต้องพยายาม อันนี้รู้ดี เพียงดาบสามัญชนถูกเรียกว่าดาบพื้นๆ ครั้งหนึ่งท่านพี่ไอริสเคยบอกว่า ชอบดาบแบบอเล็กเซีย ทำให้ฉันเจ็บใจจริงๆ ฉันน่ะเกลียดดาบตัวเองเป็นที่สุด มันเป็นแค่ดาบไม้ไม่ใช่หรอวะ ที่บอกว่าเกลียดดาบนายก็เพราะเป็นดาบสามัญชนเหมือนกับฉันนี่ละ หืม นี่ ผมเป็นคนไม่ดีหรอก ถึงแม้โลกนี้จะตายไปสักหนึ่งล้านคนก็ไม่สนใจใยดีหรอก หรือถ้าเธอโดนใครลักพาตัวไป ในใจก็คงคิดว่าสมน้ำหน้าละนะ กระนั้นเองคนอย่างผมก็มีสิ่งที่โอนอ่อนให้ไม่ได้อยู่ แม้คนอื่นจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระยังไงก็ตาม แต่มันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับชีวิตผม หากบอกว่าดาบของผมกับอเล็กเซียเหมือนกันละก็ คำที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือความจริงแท้ ผมชอบดาบแบบอเล็กเซียนะ มีความหมายแอบแฝงอะไรกัน เปล่านี่ สิ่งที่ตัวเองชอบถูกคนอื่นว่าต้องยืนหยัดต่อต้านกันหน่อย หรอ พอเท่านี้แหละ วันนี้จะกลับคนเดียว แหมไม่ได้กินข้าวด้วยกันสามคนมานานแล้วนะ ก็ซิกแยกตัวไปกินกับเจ้าหญิงตลอดเลย ไม่อยากได้ยินจากไอ้คนทรยศเลยเว้ย โทษทีนะเออที่หลุดปากเรื่องเกมลงทัณฑ์ออกไป โกนหัวสำนึกผิดมาแล้วนี่ไง เอ็งโล้นแต่แรกแล้วนี่ แล้วกับเจ้าหญิงไปถึงไหนแล้วล่ะ ผ่านมาตั้งสองสัปดาห์ แล้วคงได้ยินนิดหน่อยแล้วสินะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักนิด ไงซิกคุง สะดวกนิดหน่อยไหม เอ่อ ครูเซนอน ว่าไงครับ มีเรื่องอยากจะฟังจากเธอสักหน่อยน่ะ จริงๆแล้วเจ้าหญิงอเล็กเซียเมื่อวานไม่ได้กลับบ้านล่ะ เอ๊ะ เอ๋ ใกล้ป่าหลังโรงเรียนเจอแต่รองเท้า ใกล้ๆเองก็มีร่องรอยการขัดขืน น่าจะเป็นคดีลักพาตัวไม่ผิดแน่ ส- สมน้ำหน้าวะ เมื่อวานที่อยู่กับเจ้าหญิงอเล็กเซียเป็นคนสุดท้ายก็คือ เธอเพียงคนเดียวเท่านั้น กองอัศวินเลยอยากจะสอบถามเธอสักหน่อย ขอความร่วมมือหน่อยได้ไหม งั้นเหรอ เข้าใจสถานการณ์แล้ว ดูเหมือนนักเรียนที่ชื่อซิกคาเคโน่นั่น น่าสงสัยที่สุดแล้วล่ะนะ มาควิสเซนอน เจ้าหญิงไอริส มิกกัส พี่สาวอเล็กเซีย ครับ ก็คงจะถูกต้องแล้ว แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของวิชาดาบ เขาก็มีฝีมือเพียงแค่สามัญชนทั่วไป น่าจะชนะอเล็กเซียได้ แปลว่าจะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ก็ยังปากแข็งต่อการสอบสวนของกองอัศวิน จับตาดูโดยปล่อยออกไปล่อ ท่านไอริส ขอร้องละค่ะ ช่วยปล่อยน้องชายฉันด้วยเถิด แคลคุง ทำอะไรน่ะ นี่ต่อหน้าเจ้าหญิงนะ เธอคือ แคลคาเคโน่ พี่สาวของซิกคาเคโน่ค่ะ เธอเป็นนักเรียนตัวอย่างจากโรงเรียนที่ผมได้ส่งไปฝึกงานกับกองอัศวินครับ รับฟังสักหน่อยก็ได้ ได้ยินว่าน้องชายโดนจับไปทรมานมาตั้งห้าวันแล้ว เด็กคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดแน่นอนค่ะ ที่ทรมานก็เพื่อจะให้สารภาพ กองอัศวินสืบสวนอย่างไม่ให้ผิดพลาดอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าเขาเป็นคนร้ายสักหน่อย แต่ถ้าไม่เจอคนร้ายตัวจริงที่ต้องโดนประหารก็คือน้องชายสิคะ น้องชายไม่ใช่เด็กที่ทำเรื่องร้ายกาจอย่างการลักพาตัว ออกจะเป็นเด็กที่มีน้ำใจไม่ฆ่าสิ่งใดเลยด้วยซ้ำ จะทนไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชาย ต่อให้เป็นเจ้าหญิงแล้วก็ พอได้แล้วแคลคุง เข้าใจความรู้สึกแต่ต้องพูดมากกว่านี้ไม่ได้นะ รู้สึกที่มีต่อครอบครัวก็เหมือนกันสินะ เล็กเซีย ขอให้ปลอดภัยทีเถอะ โอ้ย ไอ้พวกอัศวินเวรนั่น พอเงียบหน่อยก็ทำเป็นได้ใจใหญ่เชียวนะ ต้าติดต่อมาเลยกลับมาดู กลายเป็นเรื่องยุ่งยากซะแล้วเนี่ย จากการโดนจับกุมตัวมาได้นี่นะ ด้วยพลังของคุณทำอะไร อ่า ไม่อยากเคลื่อนไหวแบบโดดเด่นหรอก นั่นสินะ ก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะทำตัวเป็นคนรักของเจ้าหญิงไปเพื่ออะไร แต่คงมีเหตุผลที่บอกพวกเราไม่ได้ เข้าใจอยู่แล้ว วางแผนการของคุณนั้นลึกล้ำยิ่งกว่าใครนัก ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยด้วยซ้ำ ตอนนี้สะสมพลังไปเถอะ หลังถูกสอบสวนคงไม่ได้กินอะไรเลย เอาแซนด์วิชมากุโร่เนื้อหนาไปกินสิ เย่ได้กินฟรี เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางนี้เองก็มีหลายๆอย่าง กองอัศวินก็จะยัดข้อหาให้คุณทั้งๆแบบนี้ เหมือนในกองอัศวินจะมีคนของลัทธิเดโบลอสแทรกอยู่ งี้นี่เอง จะตั้งโครงเรื่องกันแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ที่ลักพาตัวเจ้าหญิงก็คนในกองอัศวินแน่ๆ เป้าหมายก็คงต้องการเลือดของอเล็กเซีย เพื่อคืนชีพปีศาจ คงเอาไปทำอะไรกันสักอย่าง ต้องการสูบเลือดคงไม่ฆ่าในทันทีหรือคือยังช่วยเหลืออเล็กเซียได้ ตามนั้นเลย ตอนนี้คุณก็รู้ดีไปซะหมดจริงๆ จะรีบไปเรียกคนกับคนที่วางแผน เดลต้าก็คงอยู่ใกล้ๆพอดีด้วย เดลต้า จะให้ใช้อาวุธถล่มทลายเบต้านั้นอย่างนั้นเหรอ อืม เขาก็อยากเจอคุณอยู่ด้วย กังวลจัง แล้วก็แซนด์วิชนั้นมีส่วนของฉันด้วยนะ จบงานแล้วเลี้ยงคืนด้วยล่ะ แผนจะเดินพรุ่งนี้เตรียมตัวแล้ว จะให้เบต้าแจ้งมา เล่นละครได้เนียนเช่นเคยเลยนะ อัลฟา ทำให้มีบทดีๆเลย หืม วินเทลไวน์เก่าแก่จากปอโตเปรงกับแก้วชั้นดีจากวิตตอง ซิก้าอายุไม่ถึง ยังโบราณกำแพงก็ติดภาพวาดชื่อดังที่ได้มาจากรถม้าในตอนนั้น อ่า ฟินใจไปกับความเข้ม การล่าโจรก้มหัวอดทนเก็บตังค์ ผลจากความพยายามก็เพื่อตอนนี้เลย ตอนเย็นท่านเงาทมิฬ เตรียมการพร้อมแล้วค่ะ ท่านเงาทมิฬ เอ๊ะ เวลาสุกงอมแล้ว คืนนี้จักเป็นโลกแห่งเงามืด อ่ะ เร้าใจจังเลย นั่นมันไวน์ปอโตแปรงเก้าแสนเยนเลยนะ ตะเกียงโบราณเองก็ประดับอัญมณี แถมภาพนั้น ภาพวาดมายา ที่เงินเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ มีของล้ำเลิศมากมายใต้พลังของท่านผู้นี้ และกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นอีกแล้วสินะคะ คิดอะไรทั้งนั้นเลยจ้า ท่านเงาทมิฬ เรารวบรวมคนที่จะใช้งานได้มาถึงเมืองหลวงตามคำสั่งของท่านอัลฟ่าแล้ว แผนคือจะบุกใส่รังลัทธิเดบอลอสที่อยู่เมืองหลวงพร้อมๆกัน จะได้ค้นหาอักซักเวทของเจ้าหญิงอเล็กเซียไปด้วย ก่อนอื่นเดลต้าจะบุกนำจดหมายนี่ ถ้าอยากออกได้คืนอเล็กเซียให้มาที่ป่าทางหน้าโรงเรียน โม่ ท่านเงาทมิฬ นี่มัน เมื่อวานถูกนำมาวางไว้ที่ห้อง คงจะเชิญผมไปสู่กับดัก เสียใจกับเดลต้าด้วย บทนำน่ะ ผมจะเป็นคนเล่นเอง นะ นี่รองเท้าอเล็กเซีย ไอ้ไอ้หนุ่ม ทำไมถึงมีรองเท้าเจ้าหญิงอยู่ล่ะ อ้าว มีรองเท้าอยู่แบบนี้ คนร้ายคือแกจริงๆด้วย ซิกคาเคนโน ค่ะ คนร้ายไม่ใช่นะ ผมแค่ถูกคนเรียกมา หลักฐานคาตายังจะแก้ตัวอีก สารภาพแต่แรกก็คงไม่ต้องยุ่งยากแบบนี้แท้ๆ ซิกคาเคนโนขอจับแกข้อหาลักพาตัวเจ้าหญิง เฮ้ย อ้า อ้า ขาฉัน เอะ เอะ อะไรวะแก เอะ เจะ อย่า อย่าเข้ามานะ ถ้าหากว่าเราตาย แก แกจะถูกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนเลยนะ เมื่อผ่านพ้นคืนนี้ไป ชีวิตแกจะสูญสิ้นแน่ เงาทมิฬอย่างเท่ นั่นสินะ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก เพราะว่าในคืนนี้ เรื่องราวจะถูกปิดฉากยังไงล่ะ เดลต้าก็เริ่มแล้วอย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะเบต้า ค่ะ ท่านเงาทมิฬ สู่การบรรเลงเพลงแห่งความตาย เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเกิดใหม่อยากเป็นพลังในเงามืดตอนที่สี่ ผมจะพยายามทำให้ได้สักสองตอนต่อวันนะครับ จากนี้มันปิดเทอมแล้ว ผมก็เลยต้องการจะทำให้ได้หลายๆตอน เพื่อจะทำให้คนดูมีคลิปดูเยอะๆนะครับ เพราะงั้นผมจะทำให้ดีที่สุด จากนี้ก็ฝากให้กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคนที่ลืมกดติดตาม อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ